สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ จะพาท่าน ชม บอนสีนางไหมนะคะ มีคำถามมาเยอะเลยว่าผ่าหัวแล้วนานไหม กว่าจะออกยอดนะคะ หรือออกหมดไหม ออกหมดทุกชิ้นไหม นะคะประมาณนี้มีคำถามเข้ามาเยอะเลย ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันผ่านไป1 เดือนแล้วบอนสีนางไหมเนี่ยที่ ทำการผ่าหัวไป แล้วก็ต้นที่เจริญเติบโตเร็วนะคะ ก็เอามา แบ่ง ให้ญาติพี่น้องไปปลูกก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า บอนสีนางไหมที่เพาะไปนั้นนะคะ ตอนนั้นก็ประมาณ500กว่าชิ้นนี่แหละผ่านะคะ เดี๋ยว อันนี้ขอ ให้ดูนะคะ เนี่ย ถ้า ชิ้นไหนที่พร้อมนะคะ จะออกยอด มันมาจาก ชิ้นที่เป็นเขี้ยวนะคะ ที่เรา แยกเขี้ยวออกมานะคะ ที่มีตายอดออกมาแล้วนะคะ อันนี้1 เดือนนะคะ ก็คือได้ต้นประมาณนี้แล้วนะคะ เนี่ยนี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่ อันนี้ก็คือยอดที่เป็นเขี้ยวๆนะคะ ขาวๆเป็นเขาเรียกว่าเขี้ยวหรือหน่อเล็กๆนั่นนะคะ เนี่ย ต้นนี้ ใบต้นๆก็เด็ดทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เหลือใบใหม่ขึ้นมาก็สดสวย ถ้าใบเหลืองนี่แนะนำให้ดึงออกเด็ดทิ้งไม่ต้องเสียดายนะ บางคนกังวลเสียดายไม่อยากจะ เด็ดใบออกนะคะ เด็ดออกเลยค่ะ ดึงออกเลยนะคะ ถ้าเราดึงใบล่างใบแรกที่เหลืองๆออกน่ะ ก็จะทำการกระตุ้นนะคะ บอน ใบบอนที่เหลือกระตุ้นตากระตุ้นหัวกระตุ้นทุกอย่างแหละนะคะ ก็คือเร่งการเจริญเติบโตใหม่นะคะ แล้วก็จะเกิดใบใหม่ขึ้นมา ก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะ ทุกใบ สวยเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าเวลาโตขึ้นมาเนี่ยบางคน ถามว่าจะกัดสีเหมือนเดิมไหม อย่างใบนี้ถ้า ไม่อยู่ใน ก็คือถ้าไม่ได้เพาะ <laughs> ผ่าหัวเองกับมือนะ ถ้ามาถามใบนี้เนี่ยถามว่าใช่นางไหมไหมอันนี้บอนอะไร ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคล้ายๆอย่างโน้นอย่างนี้นะคะแต่อันนี้ผ่าเองกับมือนะคะเนี่ย ผ่าเองกับมือก็เลยทำให้รู้ว่าต้นนี้ก็คือบอนสีนางไหมนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะบางครั้งมันอาจจะป้ายไม่เหมือนกัน ใบออกมา เนี่ย นะคะแม้กระทั่งต้นใหญ่เขาก็ไม่ได้ป้ายเหมือนกันนะคะ เนี่ยดูนะคะทีนี้ยิ่งต้นเล็กถ้าเกิดมาใหม่ๆเขายังไม่กัดสีนะเนี่ยดูนะคะเนี่ย ยังไม่ได้กัดสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าต้นเล็ก อันนี้ต้นเล็กเพราะเขาเจริญเติบโตทีหลังนะคะเกิดยอดทีหลังออกหน่อออกต้นทีหลังเนี่ยดู อันนี้คือนางไหมนะคะ เป็นนางไหมต้นเล็กเบบีถ้าหากว่า ท่านใดได้ไปปลูกก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าบอนสีน่ะทุกต้นทุกสายพันธุ์น่ะ บางต้นเนี่ย เกิดมาใหม่ๆเขาจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับเลยไม่ได้เหมือนต้นแม่ บางต้นนี่ต้องรอให้ บอนหัวบอนน่ะแก่จัดเลยนะคะถึงจะกัดสีให้ดูนะคะ อย่างต้นนี้ กัดสีเข้มมากนะคะมากกว่าทุกต้นเลยนั่นแสดงว่าเขาเกิดก่อนโตก่อนนะคะ เนี่ย หลายคนถามว่านานไหมกว่าจะโตก็คือเพราะในหัวนั้นผ่าในหัวนั้นนะคะจะโตไม่เท่ากันต้นที่เกิดเขี้ยวก่อนก็จะโตก่อนโอกาสที่จะโตก็ เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ที่โตช้าเนื่องจากว่า เป็นบอนที่ ผ่าแล้วมันไม่ใช่ตาเขี้ยว เขาก็ใช้ความพยายามเกิดมานะคะ บางชิ้นนะคะ1 เดือนผ่านไปแล้วก็ยังเป็น หน่อเล็กๆอยู่นะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย นะคะเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็น เนี่ยบอนสีนางไหมที่ผ่ารุ่นเดียวกันนะคะ เพิ่งจะเกิดยอดเองนะคะเนี่ยกำลังจะโผล่ขึ้นมาเนี่ย เป็นชิ้นเล็กๆเราก็กลบดินไว้อย่างนั้นแหละนะคะพอปลูกขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงดูเขาเดี๋ยวเขาก็โตเองนะคะ ถางนี้เพิ่งจะเกิดใบเองนะคะ เวลาเพาะจะเพาะรวมกันเป็นแปลงเลยก็ได้จะรวมใส่กระถาง เยอะๆครั้งเดียวก็ได้นะคะจะเอาข้างไหนลงก็ได้ตะแคงจะหงายจะนอนจะคว่ำก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือให้ตะแคงเวลาเพาะนั่นนะคะ มันจะเกิดเร็วนะคะอันที่เป็นชิ้นขาวๆ ก็ จะเกิดช้าหน่อยนะคะวันนี้ไม่ได้ผ่าให้ดูนะหมดหัวบอนแต่ว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกชิ้นหนึ่งยังไม่ออกเลยนะคะกำลังจะออก เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้เป็นบอนสีนางไหมเหมือนกันนะคะ พอเอาไว้อันนี้ตอนเพาะครั้งแรกยังไม่ได้ย้ายไปย้ายมานะคะเพาะใส่ กระถางยาวๆนี่เลยนะคะ ต้นอื่นออกหมดแล้วแต่ยังเหลืออยู่ชิ้นเดียวนี่ยังไม่ได้ออกเดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะจับขึ้นมาให้ดูนะวันนี้ขอใช้กรรไกรจับหน่อยนะคะ ขอใช้กรรไกรจับหน่อย เดี๋ยววันนี้จะให้ดูชิ้นนี้นะคะ อันนี้เพื่อนเขาเจริญเติบโตไปหมดแล้วแต่ นี่ดูชิ้นนี้ขอใช้กรรไกรจับนะจะได้สะดวกขึ้นนะคะ เนี่ย อันนี้ยังแข็งเป๊กเลยนะคะดูชิ้นนี้ดูตรงที่มีพื้นสีขาวจะได้เห็นชัดเจนนะคะ ชัดเจน นี่ชิ้นยังแข็งมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอเอาล้างน้ำจุ่มน้ำสักหน่อย ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะเห็นไหม เดี๋ยวนะวางก่อนเพราะมือแม่ใหญ่เอ็กสั่นๆ <laughs> เดี๋ยวดูชิ้นนี้นะคะ เนี่ยชิ้นนี้เขี้ยวเยอะมากเลยนะคะจะแบ่งอีกก็ได้หลายชิ้นอยู่เหมือนกันแต่ไม่แบ่งนะคะเอาไว้อย่างนี้แหละ รอให้เขาเกิดเองเห็นไหมอันนี้คือ บอนสีนางไหมที่ผ่าเป็นชิ้นๆแล้ว ไม่ยอมเกิดไม่ยอมโตนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะก็เอาไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวเขาก็โตเองนะคะ ถ้าเราร้อนใจใจถอดเดี๋ยวก็จะไม่ได้บอนสีสวยๆนะเขาปล่อยไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะที่ถามมาบอกว่ามันโต ที่ผ่าหัวไปแล้วโตหมดไหม มันออกหมดทุกชิ้นไหมก็ไม่ได้ออกหมดทุกชิ้นนะคะก็จะมีบ้างเหี่ยวบ้างนะคะกว่าจะได้บอนสวยๆแบบนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วออกทุกชิ้นนะคะเพราะว่าที่นี่นะ เวลาเพาะผ่าหัวบอนสีจะใช้ดินทรายนะคะถ้าใครเคยดูคลิปการผ่าหัวบอนสีนางไหมนะคะ ใช้ดินทรายส่วนใหญ่ก็จะออกดีมากนะคะ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะเป็นประสบการณ์ที่ปลูกบอนสีมาที่บ้านสวนนะคะก็ได้บอนสีประดับเยอะเลยนะคะ เนี่ยอันนี้มาเล่าเรื่องของการ ผ่าหัวบอนสีนางไหมแล้วเกิด ได้ผลยังไงนะคะ สำหรับใครที่มือใหม่ก็ลองไปทดสอบนะคะผ่าลองดูนะคะ <laughs> ถ้ายังไม่มีหัวบอนสีที่มันราคาแพงๆหน่อยก็เล่นหัวบอนสีพื้นบ้านไปก่อนนะคะ <laughs> สำหรับนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแม่ใหญ่แอ๊กต้องลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ